มีความทุกข์มากนะเพราะไม่มีวิธีแก้ พูดถึงก็น่าสงสารคนที่ ไม่ได้เกิดในถิ่นที่มีอริยะ ไม่ทราบธรรมะของอริยะนะ เขาไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้ทุกข์ การแก้ทุกข์ของเขาก็เป็นการแก้ทุกข์ที่ชั่วคราว ไม่สามารถแก้ความทุกข์ได้ถาวรนี่ก็น่าเห็นใจ ดังนั้นมีโอกาสก็พยายามถ่ายทอดบอกสอน มีความเมตตากับสัตว์โลก เราล้วนก็เป็นผู้หลง เข้ามาในระบบสังสารวัฏนี้ ก็ช่วยๆกันนะออกไป จากระบบนี้ ทำวิชาให้เกิดขึ้นทำอวิชชาให้จางคลายให้หมดไป
1 ปีที่ผ่านมาเรามาวัดเรามาทำบุญญกิริยาวัตถุ3แน่นอนย่อม เป็นเรื่องที่ทั้งมีผัสสะกระทบ ทั้งต่อตนเอง ต่อเพื่อนฝูงญาติมิตรต่อสมณะ ครูบาอาจารย์ดังนั้นอาศัยเหตุของปีใหม่นี้นะครับได้ร่วมกันเปล่งวาจาขอขมาดังนั้นก็จะขออนุญาต ขอขมา ขอทำสามีจิ